โดย และเรื่องอายุเพิ่นเด
อายุเพิ่น 30 ขึ้นไป
30 ขึ้นไป
20 ปลายก็ประมาณ 27 28
โอ
25 ก็ได้
้ โดย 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 โดยสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC เบิดสุผู้สุคนบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือต่างประเทศบ่ว่าสิเป็น FC ใหม่หรือ FC เก่าก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วเนาะโดยมาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้ก็เป็นช่วงตอนประมาณ 10 โมงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางสาวหล้าน้อยก็ได้เดินทางเข้ามาทางเซโนพี่แหละเนาะมื้อนี้เนาะโดยซึ่งสาวหล้าน้อยก็มาตามหาสาวโสดเช่นเก่าเช่นเคยเพื่อหนุ่มๆเราเนาะ ที่ว่าคนใดกำลังโสดหรือว่ามองหา คนมาอยู่เคียงข้างเนาะ โดยตอนนี้ทางสาวหล้าน้อยก็มาฮอดเรือนฮอดซานของสาวโสดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าชื่อเสียงเรียงนามของเพิ่นเนาะสาวหล้าน้อยก็ยังบ่ทันรู้ก็รู้แต่ว่าเพิ่นนี่ก็เป็นผู้จบผู้งามพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิเข้าไปโอ้ไปลมเข้าไปสอบถามนำกันเนาะโดยคันว่าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตอนเรือนเพิ่นอยู่แคมทางเนาะอาจสิได้ยินเสียงรถแหน่แล้วก็เสียงเป็ดแหน่เพราะว่าทางน้องเพิ่นก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นสาวบ้านๆเนาะโดยก็โอเคเนาะเข้าไปหาทางน้องเพิ่นเลย โดยสบายด
สบายดีโดย
ี <laughs> สบายดีทางน้องเนาะทางเอื้อยก็มาเป็นครั้งแรกเนาะน้องหละทางเอื้อยก็สิขออนุญาตถามชื่อมีชื่อว่าแนวใด
โดย ชื่ออาไท
ชื่ออาไทบ่
โดย
โอ้มีอายุจักปีน้องหละ
อายุ 19 ปี
อายุ19 ปีป๊าดเต๊อะเอื้อยคิดว่ายังบ่ฮอด19เดะนี่ ฮอดแท้บ่19นี่
โดย
เออๆๆชื่ออาไทชื่อม่วนแท้นี่
<laughs>
<laughs> โดยปัจจุบันนี้เจ้าโสดบ่น้องหละ
โดย โสด
โสด100%บ่
โดย
เจ้าคือว่าผู้จบผู้งามโสดแล้วจั่งใด <laughs> คิดตั๋วเอื้อยบ่จัก
<laughs> บ่มีคนเอา
<laughs> บ่ได้ตั๋วบ่
บ่
มั่นใจ
โดย
เออๆๆเพราะบ่น่าเชื่อเดะนี่ว่าผู้จบผู้งาม ก็คือแบบว่าโสดก็เลยว่าอยากออกมาเปิดใจแม่นบ่
โดย
แบบ ในความคิดของน้องเนาะเป็นแนวใดคือว่าอยากออกมาเปิดใจน้องหละ
อยากมีคู่สร้างคู่สานำ
เออๆโดย อ้าวปัจจุบันนี้นะมีคนเข้ามาจีบอยู่บ่
บ่
บ่มีเลย
โดย
โอ๊ยแม่นอยู่บ่
แท้
<laughs> เป็นแนวใด เจ้าก็ได้อยู่บ้านอีกอยู่บ่
บ่ ส่วนหลายหะไปเฮ็ดแต่เวียก
โอ้ ไปเฮ็ดเวียก
โดย
เฮ็ดอยู่ไสน้องหล้า
ตอนน่ะไปเฮ็ดอยู่ไทยแล้วก็ขึ้นมาไทยแล้วก็ไปต่ออยู่เวียง
อืม แสดงว่าบ่ค่อยได้อยู่บ้าน
แม่นหาก็มาลงมาบ้านได้เดือนปลายเลย
โอ้เจ้า เออ ๆ ๆ เจ้าไปไทยนี่ไปโดนบ่
ไปเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
โดย
แล้วก็ขึ้นมา
แม่น
แล้วก็ไปเวียงต่อ
แม่น
โอ้ โดย ๆ ๆ ไปเฮ็ดงานหยังน้องหล้าอยู่ไทยน่ะ
อยู่ไทยหาเฮ็ดร้านอาหาร แม่ติดต่อให้
อืม อือ ๆ ๆ อยู่ได้เดือนหนึ่งเป็นแนวใดงานมันหนักบ่
ก็พอเฮ็ดได้อยู่ แต่ว่าเราบ่ได้ไปต่อบัตรเลยก็
เออโดยๆ
บัตรตาย แล้วก็ได้มา
เลยต้องมาเนาะ
แม่น
โดย หากะมาอยู่บ้านได้เดือนปลายบ่
โดย
อืม อือ ๆ ๆ ก็เลยว่าอยากมีคู่สร้างคู่สา
โดย
พร้อมบ่
พร้อม
<laughs> มั่นใจ 100% เหรอ
ให้ผ่านเลย
<laughs> อ๋อ เกินร้อยอีก
<laughs>
<laughs> โดย ๆ ๆ อะ บัดทีนี้ทางน้องนี่อยากโอ้ลมหนุ่มทางใดน้องหล้า
อ่า ลาว ไทย แล้วก็ต่างประเทศ
ได้เบิดเนาะ
โดย
โอ้ โดย ๆ แล้วเรื่องอายุเพิ่นเด
อายุเพิ่น 30 ขึ้นไป
30 ขึ้นไป
20 ปลายก็ประมาณ 27 28
โอ
25 ก็ได้
้ โดย ๆ ๆ เว้าง่ายก็20ปลายขึ้นไปซะเนาะ
โดย
ขึ้นไปฮอดไสน้องหล้า
ขึ้นไปฮอด บ่จำกัด บ่จำกัดอายุ
บ่จำกัด โอ
ขอเพียง้แต่ว่าอยู่นำและให้ความอบอุ่นได้
โดย ๆ ๆ ๆ คือบ่จำกัดนี่ต้องขึ้นไปฮอด60-70อยู่แล้วแม่นบ่
แม่น
แล้วเจ้าสิโอ้ลมนำเพิ่นได้บ่อายุหลายส่ำนี้
ก็ลองเบิ่ง <laughs>
<laughs> ที่ผ่านมาเคยลมอยู่บ่ผู้บ่าวรุ่น50-60นี่
บ่ครั้งแรกอยากลองเบิ่งประสบการณ์
บ่เคย <laughs> สิเป็นแนวใดเนาะ
<laughs> โดย
เออ ๆ ๆ คือ 60-70เจ้าก็สามารถลมนำได้
โดย
ก็คือลมกันไปก่อนเนาะ
โดย
เผื่อเพิ่นอาจสิแบบ ดูแลเราได้เดะเนาะ เพิ่นเป็นผู้ใหญ่แล้วเดะ
แม่น
อา คันว่าเพิ่นนี่แบบเคยมีประสบการณ์เนาะ เคยแต่งงานมาแล้ว เคยมีครอบครัวมาแล้วเดะซั้นน้องหล้า
ตัวนี้ก็ได้คือกัน เพราะว่าน้องบ่แบบ บ่ติ
อื
คะแนนว่าอยู่นำและบ่หลอกบ่ลวงกันหั้นนะ
ม
แล้วอยู่นำแบบมีความสุข
โดย
แล้วก็โอเคแล้ว
โดย ๆ <laughs> ขอแค่ส่ำนี้ เออ
โดย
ๆ คือต่อให้เพิ่นมีครอบครัวอิหยังก็บ่ติเนาะ
โดย
อยู่แล้วสบายใจเราเนาะ
แม่น
อืม โดย ๆ ๆ และสมมุติว่าเพิ่นนี่เนาะ กินเหล้ากินเบียร์สูบหื้อสูบยาเดะซะ
อันนี้ก็ คันว่ากินเรื่อยเรื่อยก็บ่ได้คือกัน ต้องแบบมีโดนโดนกินเทื่อแบบซี้นะเรื่องกินให้กิน
อืม โดยโดย
เรื่องสูบให้สูบ แต่ก็บ่ติเพิ่น เพราะว่าอันนี้เป็นความส่วนตัวของเพิ่นแหน่
โดย
โดย
น่าสิแม่นเนาะ คือคันว่ากินเหล้ากินเบียร์นี่กินเป็นเวล่ำเวลาซะน้องหล้าเนาะ อย่างเช่นมีเวียกมีงานเนาะ
แม่น โดย
กินทุกมื้อแล้วก็เมามาตบตีเราบ่ได้เดะเนาะ
แม่น <laughs>
<laughs> โดย โดย ทางน้องเนี่ยมีพี่น้องอยู่บ่น้องหล้า
มีอยู่
มีจักคน
นับบ่ถ้วน หลายอยู่แต่ว่าคันว่า
บัดนี้เอื้อยน้องเจ้าแท้ๆเดะซะบัดนี้
มีกันอยู่สี่คน เราเป็นลูกกก
โอ้ เป็นลูกสาวกกบ่
แม่น
โอ้ คันว่าลูกสาวกก คันว่าเจ้ามีครอบมีครัวนี่สามารถไปอยู่นำสามีได้บ่
ได้ แต่ก็ต้องเบิ่งครอบครัวก่อน เพราะว่าน้องเรายังน้อยอยู่
อื
แม่เลี้ยงบ่ไหว
ม โดย โดย โดย
โดย
เนี่ย น้องแต่ละคนนี่อายุจักปีแล้ว
ผู้หนึ่งหะประมาณ9 ปี 9 หรือ 8 นี่แหละ
อื
อีกผู้หนึ่งหะ
ม
7 ปี
โอ้ ยังน้อยอยู่เนาะ
แม่น เรียนอนุบาลแหละ
โดย อือ ๆ ๆ
โดย
ก็เลยว่าต้องเบิ่งก่อนเนาะ เบิ่งแม่ก่อน
โดย
<laughs> คันอย่างเช่นสมมุติว่าเพิ่นนี่ ทางน้องนี่บ่สะดวกไปเนาะ คันว่าเพิ่นสะดวกมาก็ให้เพิ่นมาพี้บ่
โดย
มาสร้างสาอยู่พี้ซะเนาะ
โดย
หรือว่าคันมาบ่ได้ก็เที่ยวไปเที่ยวมาซะน้องหล้า
แม่น
<laughs>
<laughs>
เรือนน้องเป็ดน้องบ่อันใดๆนั่นนะ แม่นบ่
แม่น แม่เฒ่าเลี้ยงไว้
เออ <laughs> สมมุติว่าทางหนุ่มๆเพิ่นมาลิ้นนำนี่สิต้มให้เพิ่นกินอยู่บ่
<laughs> ต้ม <laughs> ขอแต่มา
<laughs> ขอแต่มา
ย้านแต่บ่มาหลายกว่า
คันเพิ่นมาก็ต้อนรับเพิ่นบ่
แม่น
เออ โดย โดย อ้อ สงสัยอยากกินเหยื่อแล้วเนาะ เสียงเพิ่นร้อง
<laughs>
<laughs> ทั้งเสียงรถทั้งเสียงเป็ดทุกคนเลย <laughs> เป็นตาฮักตาแพงทางน้อง น้องหยังเกาะเอื้อยลืมชื่อแล้ว
อาไท
น้องอาไทเนาะ
โดย
โอ้ย ชื่อเจ้าม่วนอีหลีน้องหล้าเอ้ย เจ้าสิได้ผู้บ่าวทางฝั่งไทยพู้นจักนี่ <laughs> สมชื่อเดะจ้ะ <laughs> พ่อแม่เจ้าอายุจักปีน้องหล้า
แม่เราอายุ 30 ปลาย 38 ประมาณนี้แหละ
อืม
เฒ่าแล้ว
โอ้ ยังอยู่ใด สมมุติว่าทางผู้บ่าวเจ้านี่อายุ40-50นี่ ทางแม่สิบ่แบบ บ่ได้ว่าหยังบ่
บ่
อืม ย้านว่า อ้าว ลูกเขยคืออายุหลายกว่าแม่ <laughs>
<laughs>
<laughs> บ่
ถ้าลูกโอเคแม่ก็โอเคนำ
เออคือบ่มีปัญหาเนาะเรื่องนี้เนาะเออโดยๆฐานะครอบครัวเจ้าเดะน้องหล้า
โดย ก็ 50-50
50-50
โดย
คืออยู่ในระดับกลางซั้นเนาะปานกลางพออยู่พอกิน
โดย
บัดทีนี้เนาะเจ้าออกมาเปิดใจนี่นะเจ้ามีช่องทางให้เพิ่นติดต่ออยู่บ่มีหยังแหน่เจ้าดิ้นหั้น
เราเล่น LINE กับ Facebook
โอ้แจกได้ทั้งสองบ่นี่
โดย
บ่ได้มีความลับอิหยังบ่
บ่
<laughs> ย้านว่าซ่อนผู้บ่าวไว้ <laughs> ก็คือโสดเนาะโสดแท้แน่นอน
โดย
พร้อมคุยพร้อมคบหาบ่
โดย
เออคันว่าเพิ่นเข้ามาจีบนี่เจ้าแบบอยากศึกษาเบิ่งใจกับเพิ่นนี่ประมาณจักเดือนน้องหล้า
เดือนปลาย 2 เดือน
เดือนปลาย2เดือนเนาะ
โดย
คันว่าคุยกันแบบเข้าใจกันแล้วนี่เพิ่นอยากมาฮ้องมาขอเดะซั้นน้องหล้า
ก็ ทางแม่เพิ่นพร้อมก็ได้
มาได้บ่ อาต้องถามแม่ก่อนเนาะ
โดย
ว่าแม่นี่สิพร้อมให้สร้างเลยบ่เนาะเพราะว่าทางน้องก็อายุ19ปีเนาะ
โดย แม่น
อืมๆๆโดยๆต้องถามแม่ก่อนว่าเออพร้อมบ่ให้สร้างบ่ <laughs> คันแม่ว่ายังบ่ได้เดะซั้นน้องหล้า
ก็ บ่ได้นำเพิ่น เพราะว่าบ่มีไผเบิ่งเพิ่นเดะ
เออต้องคุยกันไปก่อนเนาะ
แม่น
ให้เพิ่นท่าคันว่าเนื้อคู่สินิ่งสิแน่นอนเพิ่นต้องท่าได้เนาะ
โดย
โดยๆเจ้ามีสเปกเป็นของตัวเองอยู่บ่
ก็มีอยู่
แนวใดสเปกเจ้า
สูง ก็
เออ
คันว่าสีผิวก็ดำ ขาว ใดก็ได้
เออแต่ว่าต้องสูงไว้ก่อนเนาะ
<laughs> สูงกว่าตัวเอง
เออโดยความสูงเจ้าเท่าไรนี่
156
อืมประมาณนี้บ่ 156โอ๊ยกำลังดีแต่ว่าผู้บ่าวต้องสูงกว่าเนาะเอ
โดย แม่น
อเผื่อว่าเราไปไสมาไสสิได้แบบกะนุงกะนิงเนาะน้องหล้า <laughs> แต่ว่าสีผิวนี่บ่จำกัดบ่
<laughs> โดย
อืมเรื่องหน้าตาเพิ่นเดะซะบัดนี้
จั่งใดก็ได้
ได้เบิดแท้บ่
แท้
แล้วสมมุติว่าเพิ่นมาหาเจ้ามีหนวดมีเคราเดะซะน้องหล้าเอาบ่
เอา ถ้าว่าอยู่นำเราแล้วก็เป่ลี่ยนเลย เปลี่ยนเอง
<laughs> เปลี่ยนตัวเองบ่จากมีหนวดก็บ่มีบ่
แม่น
<laughs> มักอยู่บ่คนมีหนวดมีเครานี่
ก็บ่ปานใด
เออบ่ปานใดเนาะ
โดย
แต่ว่าคันสิมาจีบน้องนี่ต้องแถวก่อนเนาะ
<laughs>
<laughs> โดยคันว่าเพิ่นชวนไปดิ้นเดะซั้นน้องหล้าไปได้บ่
ได้
ไปดิ้นอยู่มุกนี่ไปได้เนาะ
โดย
บ่ได้มีปัญหาหยังเนาะ
แม่น
อาๆๆแต่ว่าคันว่าเพิ่นอยากมาก็ยินดีต้อนรับเพิ่น
โดย
พร้อมสิต้มเป็ดให้กินพร้อมบ่
พร้อม
<laughs>
<laughs>
<laughs> โดย มื้อนี้อยู่เรือนกับไผมื้อนี้
มื้อนี้อยู่เรือนกับแม่เฒ่าแล้วก็พ่อเฒ่า แล้วก็แม่เฒ่าใหญ่
อืมทางแม่เจ้า แม่เจ้าไปไส
แม่เราไปไทย เพิ่นอยู่ไทย
โอ้แม่ก็เฮ็ดเวียกอยู่ไทยบ่
แม่น
อ๋อ บัดน้องเจ้าเดะซะน้องหล้า
น้องเรายังเรียนอยู่ ไปโรงเรียนมื้อนี้
โอ้ คือน้องน่ะอยู่บ้านนำแม่เฒ่า
แม่น
อืม อือๆ โดย ทางพ่อเดะซะ
พ่อกับแม่เราแยกทางกัน
โอ้ โดย เพิ่นแยกทางกันแต่โดนแล้วบ่
หว่างปีกายปีซืนนี่แหละ
อืมอือๆ
ได้ปีหนึ่งแหละ
โดย ป๊า โสดทั้งแม่ทั้งลูกสาวบัดนี้ <laughs> ไผสิมีคู่ก่อนกันบัดนี้
<laughs>
<laughs> สงสัยสิบ่แพ้ลูกสาวแหล้วน้อ <laughs> โดย
โดย
ทางเจ้าที่ผ่านมาเจ้าเคยโอ้ลมผู้บ่าวอยู่บ่
ก็เรื่องมีก็มีอยู่แต่บ่ได้ค่อยวนปานใด เพราะว่า
อืม
เฮ็ดเวียก เฮ็ดแต่เวียก
อืม โดย
โดย
ตื่นมาก็เฮ็ดเวียก บ่มีเวลาไปลมผู้บ่าว
แม่น
โอ
คันว่าแล้งมาก็เมื่อยแต่เฮ็ดเวียกแล้วก็นอนเลย กินข้าวอาบน้ำนอน
เออ โดย อันเจ้าไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงน่ะ เจ้าเฮ็ดเวียกหยังน้องหล้า
ก็เกี่ยวกับร้านอาหารคือกัน
อืม แสดงว่าเจ้า
เฮ็ดนำจีน
เฮ็ดนำจีนบ่
โดย
โอ้ เงินเดือนดีอยู่บ่น้องหล้า
เพิ่นให้เดือนหนึ่ง3 ล้าน แต่เราได้เช่าห้องอยู่เอง
โอ้ 3 ล้าน
อยู่กินนำเรามันก็บ่คุ้ม เราก็เลยแบบบ่
อืม
ขนาดอยู่2 เดือนก็ยังบ่คุ้ม เราก็เลยมาบ้าน
โด
ว่าสิเฮ็ดบัตรไปไทยอยู่
ย โอ้ ยังสิไปไทยอีกอยู่บัดนี้
กลับมา แม่น
<laughs> บ่ยอมแพ้
ยังบ่หลาบ
<laughs> โดย แสดงว่าน้องนี่ถนัดแต่ร้านอาหารเนาะ
แม่น
คันอย่างเช่นแบบงานขายเสื้อผ้าหรือว่างานบ้านนี่เฮ็ดได้บ่
ถ้าว่างานเสื้อผ้านี่ก็โอเค แต่ว่างานบ้านน่ะ เราย้าน
ย้านบ่รอด
บ่รอด
<laughs> โดย คือทางน้องอาไทนี่แบบเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเป็นบ่น้องหล้า
เป็น
กับข้าวกับน้ำ
โดย เป็น
เป็นเบิดทุกอย่างบ่
โดย ก็บ่ทุกอย่างปานใดแต่ก็พอได้
พอได้เนาะ เออ
แซ่บนัวก็นำกันเบิด
<laughs>
<laughs>
รสชาติอันนี้แล้วแต่ผู้มักเนาะ
แม่น
เออ แสดงว่าโอเคเดะนี่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็เป็น ถือว่าผ่านน้องหล้าเอ้ย
โดย
อืม ก็คือความหมายนี่ตอนนี้ก็คือเปิดใจหาคนโอ้คนลมไปก่อนเนาะ ถามว่าพร้อมสร้างพร้อมสานี่อายุประมาณจักปีน้องหล้า
พร้อมสร้างพร้อมสาบ่
โดย
ก็30ขึ้นไปได้ แบบเราก็บ่จำกัดอายุ
อืม บัดทีนี้บัดเจ้าสิพร้อมสร้างครอบครัวของเจ้านี่เดะซะ คิดว่าอายุ20หรือว่า20 ปลาย
สาว 20 ปลาย
20ปลาย
โดย เพราะว่าช่วงนี้
ปลายเท่าใด
ปลาย 22ได้บ่
<laughs> 22
21ก็ได้
<laughs> โดย อะ 21 22ซะเนาะ
โดย โดย
พร้อมแบบว่าสิแต่งงานกับเพิ่นหั้นนะ
โดย
ประมาณนี้เนาะ
โดย
หรือว่าคุยกันถูกใจก็อาจสิบ่ฮอดก็มีเนาะ
โดย
<laughs> <laughs> โดย โดย กินข้าวเช้าแล้วบ่มื้อนี้นะ
กินแล้ว
กินกับหยังมื้อนี้
อีแม่เพิ่นต้มไก่ให้กิน
โอ้ กินแนวแซ่บอีกแล้วเนาะ <laughs> กินต้มไก่
<laughs> โดย
ป๊าดเด้อ ก็มื้อนี้บ่ได้ไปทางใดบ่มื้อนี้
เฮ็ดเวียกซะอีแม่ว่าสิพาเพิ่นออกนาอยู่
อืม แล้วเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
เฮ็ด
ปีหนึ่งนี่ได้จักสอบน้องหล้า
60 ทีก็50 แต่ละปีเฮ็ดนาเขาหาได้อยู่100ปลาย
อืม โอ้ เฮ็ดนาเขาเจ้านำ
แต่ช่วงนี้ก็บ่ได้เฮ็ดนาเพิ่น แล้วก็เฮ็ดนาเราเองทุ่งเดียว แล้วก็
อืมโดย
พอได้กินอยู่
แสดงว่าข้าวน้ำนี่พออยู่พอกินเนาะ
แม่น
โอ้ โดย โดย ไผสะพาเพิ่นเฮ็ดนาน้องหล้า
พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่านี่แหละเพิ่นพาเฮ็ด
อืม อือๆโดย
แม่เฒ่าใหญ่เพิ่นก็เฮ็ดแนวนั้นแหละ พอได้กินเพิ่นว่า
โดย โดย เออ ปีใดเด้ทางน้องหล้าสิเอาสามีมาเฮ็ดให้เนาะ
<laughs> ขาดคนไถนาอยู่ <laughs>
<laughs> โดย โดย <laughs> ก็จั่งใดก็ขอให้น้องเจอเนื้อคู่ไวๆเนาะ คืออายุนี่บ่จำกัดเนาะ
โดย
หน้าตาก็บ่จำกัด มีแต่ว่า สูงสักหน่อยเนาะ
แม่น
160ขึ้นไปซะน้องหล้า
โดย <laughs>
<laughs> เพราะว่าน้องหล้าก็156เลยเด้เนาะ
โดย
เออ โดย โดย อยู่ในบ้านในหยังก็บ่ค่อยได้อยู่ ผู้บ่าวก็เลยบ่รู้เนาะ ว่าทางน้องยังโสด บัดทีนี้สิลงไปไทยนี่สิลงไปเฮ็ดงานหยังซะน้องหล้า
ก็สิให้แม่ติดต่อให้ทางร้านอาหารเพิ่นก็ร้านเสื้อผ้าเพิ่น
อืมแม่
เพราะว่าช่วงนี้มันหางานยาก
โอ้ แม่นเนาะช่วงนี้เนาะ
แม่น
อืม สิไปทางใดก็หายากงานนี่ก็ โอ้ โดย โดย เจ้าเฮ็ดแล้วบัตรเจ้านะ
ยัง
<laughs> ยังอยู่
โดย
บ่แม่นสิได้เกี่ยวข้าวกันบ่นี่ <laughs>
ว่าสิช่วยแม่เฒ่าเพิ่นเกี่ยวข้าวก่อนแล้วจั่งสิ
เออ โดย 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 โอเคเด้อน้องหล้าเอ้ย เผื่อไล่หนุ่มๆมาเกี่ยวข้าวช่วย <laughs> ให้เพิ่นมาบ่
ให้มา
<laughs> แฮ่งดีเด้อเนาะ
แม่น
เออ เพิ่นมาเกี่ยวข้าวช่วยเราสิได้แล้วไวเนาะ อืม โดย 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 ก็มีแต่ว่าให้ทางแม่ติดต่องานไว้ท่าเนาะ
โดย
คันว่ามีงานมีหยังก็เฮ็ดบัตรนี่โลนบ่น้องหล้าเพื่อสิออกนี่
ก็ถ้าว่าเฮ็ดด่วนก็บ่โดน
อื
ถ้าว่าเฮ็ด
ม
เป็นเดือน เดือนปลายได้
โดย ราคามันแตกต่างกันบ่น้องหล้า
แม่น
ด่วนนี่เท่าใด
ถ้าว่าเฮ็ดด่วนก็สิราคาสูงหน่อยหนึ่ง
อืมอือ
ถ้าว่าเฮ็ดธรรมดาก็ราคาต่ำ
ๆ โดย ป๊าเสียงเป็ดเจ้าดังอีหลีเนาะน้องหล้าเนาะ
โดย
จนสิบ่ได้ยินเสียงเจ้า
<laughs>
<laughs> โดย โดย อ้าว ก็โอเคเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
ก็คือจั่งใดก็ให้ทางน้องนี่ก็ โชคดีเนาะ ให้ได้เจอเนื้อคู่ไวๆ
โดย
เจอคนที่ว่าเข้ามกเข้าใจเนาะ คนที่ว่าพาหาพาสร้างหั้นแหละเนาะน้องหล้าเนาะ จั่งใดก็ทางเอื้อยก็เป็นกำลังใจให้
โดย
<laughs> หลังจากเอาลงคลิปแล้วก็สิได้แจกทางติดต่อให้มีเฟซกับมี LINE เนาะ
โดย
แจกไลน์ทั้งสอง โดยก็ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าน้องหล่ะเนาะ
โดย
โดยสบายดีเด้อ <laughs> ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางสาวหล้าน้อยก็ได้เข้าไปโอบไปร่มนำน้องอาไทเพิ่นไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
โดยขอบใจ
อายุ 19 ปีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่นก็ป้าเป็นผู้จบผู้งามเนาะ เพิ่นก็เป็นสาวโสดที่ว่ายังบ่เคยผ่านการแต่งงานมาก่อน ยังบ่เคยสร้างครอบสร้างครัวมาก่อนเนาะ มื้อนี้ทางน้องเพิ่นก็พร้อมออกมาเปิดใจแล้วก็พร้อมสิโอ้ลมเนาะ โดยเรื่องอายุเพิ่นก็บ่ได้จำกัดเนาะ ก็คือคุยได้เบิดจำกัดแต่ว่าต้องสูงลื่นเพิ่นเนาะ โดยอันนี้ก็สิเป็นเรือนเป็นซานของแม่เฒ่าน้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนนี้ทางน้องเพิ่นก็ได้อาศัยอยู่กับทางแม่เฒ่าเนาะ โดยก็โอเคเนาะสำหรับหนุ่มๆคนใดที่ว่าอยากโอ้อยากลมนำก็สามารถทักทายเข้ามาหาสาวหล้าน้อยได้เนาะ ทางสาวหล้าน้อยก็สิได้ส่งเฟซหรือ LINE ให้เพราะว่าทางน้องนี่แจกไลน์ทั้งสองเพิ่นว่าก็คือบ่มีความลับอิหยังเนาะ โดยไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี